กินข้าวเปียกนำกันค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ส่ำนี้ก่อนบ่ จ่งไว้ก่อนเนาะ ยามเฮ็ดนี่ก็กดว่าสิบ่อิ่มเด้ แต่ว่ายามกินจะแท้กะ อันนี้หม้อฮ้อนแล้วพี่น้อง ต้มมาหม้อใหญ่ก็เลยเอาใส่หม้อน้อยมา เส้นอันนี้จะลวกบ่โดนนะค่ะ เป็นเส้นสด แต่ว่าเส้นสดก็มีหลายอันเด้ น้ำซุปเฮาก็มีกระดูกไก่มื้อนี้เพื่อตักออกมาละ ลูกชิ้น หัวไชเท้าเนาะค่ะ แล้วก็แครอท ขาดเห็ดหอมซื่อๆ เด้อนี่ นี่เห็ดหอมนี่ครบสุดพอดี อ้าว เดี๋ยวรอเส้นมันสุกกันพุ้นนะค่ะ เฮามาใส่เครื่องถ่าแล้วเนาะ ถ้วยค่ะพี่น้อง ผู้ใดมักโครงไก่หลาย เอาใส่กินนำกัน ฉันก็จะแห่นคือกันมื้อนี้ แห่นก็คือแคะนะ <laughs> แคะเด้อค่ะพี่น้อง แคะค่ะ แคะ เอาใส่หมดแล้วนะเธอเนาะ
ใส่หมดเลย
อ้าว หมูยอจ้า หมูยอ อันนี้ให้แนวดำซะนี่ หมูยอไปหลายๆ เลย ใส่มานิดนึง ก๋วยจั๊บญวนแบบตามใจ ตามใจสาวเสริมกับนายหัวดำค่ะ หอม หมดถ้วยไปเลยค่ะ
นี่นะแซ่บ
ของ อันนี้กระเทียมเจียวป่ะ หรือหอมเจียว
หอมเจียว
บ่ ใส่หอมเจียวด้วยค่ะ จะแซ่บหมดเลย อ้าว เดี๋ยวรออันนี้ รู้สึกมักซ้ำนี่ เส้นยังดิ้นๆ อยู่ค่ะ ลวกแค่น้ำร้อนเองเนาะ บ่มักเละ อันนี้ของสาวเสริมก่อน เส้นเป็นเส้น คันเฮาลวกเอง คันเพิ่นต้มไว้ เพิ่นจะเฮ็ดบ่ทัน เพิ่นจะต้มไว้อะนะ เพิ่นหมายถึงว่าเพิ่นน่ะลวกรวมไว้เนาะ
แม่น
แล้วค่อยมาแยกเส้น พอเส้น ยามขายนะ ใส่อีกบ่เธอ
พอแล้ว
เธอพออีกแล้วบ่เนี่ย เบิ่ง ใส่อีกกันนะ อันนี้ของเธอ พี่น้อง ลูกชิ้นก็แน่นๆ กระดูกหมูอีกค่ะ กระดูกคางหมู เดี๋ยว แล้วก็ทำมาให้ถ้วยพี่ตัว ก็สิเป็นจะแซ่บเนาะ ถ้วยมันใหญ่แท้ ตักน้ำใส่อะไรก็บ่ขึ้นมาจากเทื่อ บ่แม่นถ้วยแล้วรุ่นนี้นะ
สามบ่
บ่แม่นถ้วยแล้วเนี่ยรุ่นนี้ ทั้งกระดูกไก่ทั้งกระดูกหมู มาปรุงเลยบัดนี้พี่น้อง ไปเนี่ย สาวเสริมว่ามันเป็นต้มข้าวเปียกถ้วยปกติตรงนี้มึงดู ของคู่บ้านคือกันเด้อเนี่ยเด้อ บ้านใดก็ได้ บ้านใดก็ต้องมีเนาะเธอเนาะ
แม่นครับ ต้องเฮ็ดกิน
ต้องเฮ็ดกิน หมายถึงในหมู่บ้านดอกว่า
ใส่ลงไป
แซ่บแล้ว พอบ่อยากปรุง แต่ว่ามันก็ขาดบักพริกบ่ได้เนาะค่ะ หมดถ้วยไปเลย เอ้า แล้วยังบ่ได้ใส่ ลืม <laughs> ลืมข้าวในหูดำยังบ่ได้ใส่ แล้วเสริมบ่กินบักนาวคือเราเนี่ย ก็เลยใส่น้ำส้มเอา
พี่น้องเอ้ย แดงดีครับ ใส่ลงไป
น้ำตาล บอกง่ายๆ ว่าใส่แต่บักพริก เผ็ดเด้อนี่ค่ะ บักพริกคั่วเองเด้อ จนกลายเป็นถ้วยแดงเนาะ ที่จริงถ้วยดำนี่นี่ อ่ะ ให้นายหูดำมาปรุงเบิ่งของสาวเฉิ่มมันน่ะ
แดงดีเดียว
เออ
ไป
เผ็ดหลาย เผ็ด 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 เผ็ดต้องเป็นก๋วยจั๊บถ้วยแดงค่ะ จนเส้นสีแดงเลย <laughs> เครื่องแน่นๆ เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ อิสาน บ้านสาวเฉิ่มพี่น้อง มาเด้อ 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 สิกินหมดบ่เนี่ย
นี่ครับ
อ๋อ ถ้วยนี้ประมาณจักโลพี่น้องว่า เบิ่ง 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 พุ้นน่ะ แซ่บ เส้นสดก็แซ่บ ข้าวเปียกอยู่ในเว็บ อยู่ในเน็ตเนาะ มันเอิ้นเนาะ หมายถึงออนไลน์ มื้ออื่นมื้อฮือ คันแม่นไปอีก น้ำลงหน่อยนึง เอาสะดุ้งน้อยเอาไปตึกปลาซิว แซ่บ แต่ว่ามันในถุงละโลซ้ำกันปะ
เอากันต้องสั่ง
หมอบ่ได้ฟดดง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 แก๊สหมด ไอ้ป่าขึ้นบนไต่ป่าเนาะ ป่าเฮาก็คงจะลงไปอยู่อันสวยหลายอยู่ดอก เธอว่าปะ
ตั้งแจ้ง นี่แหละมันตรงมาเบื่อมันก็
ไก่เนี่ยไว้ทีหลัง
ไม่เห็น
ไว้แกะทีหลัง ไก่แดงเลยเนี่ย มาพริก <laughs>
ถ้ามันถุงเบิดถุงละ20 บาท เบิดเลย
หน่อยๆนึงอ่ะถุงละ10 บาท ก็ได้ใส่สองถุงบนละ มื้อนี้ขัวอีกสามยังไง พี่น้องเชื่อบ่ว่ายอดขายพริกเดือนที่แล้ว เกือบพันเท่าไหร่วะ เกือบ 1,300
กระปุกนี่
เกือบ 1,300 กระปุก มาคิดทบทวนกันว่า พ่อกับแม่เราขัวได้จังได๋ ตั้งเกือบ 1,300 ยังบ่ได้ขายหลายเนาะ เอาขายกันไปมื้อละนิดมื้อละหน่อยไปนะ ตอนนี้ข้าวคั่วก็เลยต้องเอาสต็อกข้าวเจ้าของเอาไว้ไปสีมาเฮ็ดข้าวคั่ว เพราะเราบ่ได้ซื้อข้าวไปข้าวหักอย่างเดียว
เขากินข้าวเหนียวขัวแล้ว เม็ดหัวงามเนาะ
แล้วยัง ก็สำเร็จนาปีไว้นี่ก็คือเอาไว้ขัวข้าวกับล้วนๆ ส่วนข้าวกินก็เอาไว้ของบ้านแม่ย่าเนาะ ที่ว่าเอาน้ำมานำแม่ย่าแต่ละปีเอามาไว้กิน ข้าวนาปังแล้วเสริมก็ไว้ขัวข้าว โอ้ แซ่บอีหลีเด้พี่น้อง แซ่บสุดๆ เลย สูตรอันปรุงน้ำข้าวเปียกก็บ่ได้ยากค่ะ พี่น้อง ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสเนี่ยคือรสดีเนาะ เกลือหน่อยนึง
แล้วก็น้ำตาล ขาดบ่ได้คือน้ำตาล
แล้วก็น้ำตาล แต่ว่ามันบ่แม่นวัตถุดิบหลักดอก มันไปปรับความกลมกล่อม นอกจากว่าพี่น้องสิมักซุปหวานนะเนาะ ขอสละ
มันจะบ่เค็มโดดเลย เค็มอร่อย มันแซ่บครับ
เมนูนี้ผู้ใดบ่มักแป้งนัวก็บ่ต้องใส่ค่ะ ใส่แค่ผงปรุงรสกับซีอิ๊วขาว กับเกลือ แล้วก็บางคนก็อยากได้สีก็อาจจะเอาใส่ซีอิ๊วดำหน่อยนึงเนาะ เอาสี สีมันเข้มข้นขึ้น อันนี้คือขั้นเบสิกที่ว่าเฮาเฮ็ดกินเองบ่แม่นร้านค้าดังๆแต่ว่าส่ำนี้สาวเสริมก็ว่าโอ้นัวดีละ อีหลี เอาไปหามันก่อน ฟ้าปะ
โอ้
เผ็ดแซ่บ กินก๋วยจั๊บคือกันปัน แดงยิ่งครึ่ง หรือว่าคันเฮาหาเฮ็ดก๋วยจั๊บเป็นเฮาจะเฮ็ดเป็นปะ
เป็น
เฮ็ดปลามื้อหน้าปะ คือหนานแบบว่า เวลาเฮาไปแจกอาหารเฮาก็จะเฮ็ดก๋วยจั๊บไง แบบว่าไปเฮ็ดบุญ นำวัดนะ ต้มข้าวเปียกก็ขายดี ตื่นขึ้นมาบางมื้อ เว้ากับพี่น้องหลายเนี่ยพี่น้องปานไปลำ คอแหบ
แหบมาอย่างบัด เดี๋ยวก็เห็นเลยครับ
พอไปเนี่ยพี่น้องหลังกล้องแล้วเบิ่ง เหลือกระดูกไก่ค่ะ เจอกันหลังกล้องค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ มื้อนี้พามากินข้าวเปียกเนาะค่ะ หรือว่าก๋วยจั๊บญวนค่ะ พี่น้อง แซ่บๆ นำกัน เส้นก็แซ่บค่ะ ต้องขอบคุณแม่แดงหลายๆ เด้อค่ะ ที่ว่าเพิ่นแบ่งเส้นให้เนาะ
แม่น
เพราะว่าเฮาตามหาซื้อเส้นแห้งมันก็บ่มี ก็เลยได้เส้นเปียก ร้านข้าวเปียกเพิ่นพอดีค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ